โลกหลังโควิด สิบเก้า จะเป็นอย่างไร New Normal ของโครงการระเบียงเศรษฐกิจตะวันออก หรือ อี อี ซี จะไปทางไหน ผู้ประกอบการจะเดินหน้าต่อไปในทิศทางใด และประชาชนในพื้นที่จะได้ประโยชน์อย่างไร ร่วมกันหาคำตอบเหล่านี้ได้ในรายการ อี อี ซี Insight
สวัสดีครับคุณผู้ฟังพบกับรายการ อี อี ซี Insight ทุกวันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบห้านาทีถึงเวลา สิบห้านาฬิกา ออกอากาศพร้อมกัน ห้า สวทได้แก่ สวทชลบุรี สวทระยอง สวทจันทบุรี สวทตราด และสวทสระแก้วครับ วันนี้ผมนายสิทธิพรบุพุกทำหน้าที่ดำเนินรายการครับ การผลิตเซลล์แบตเตอรี่ในไทยจากผู้นำเข้าสู่ผู้ผลิต เทรนด์ปี สองพันยี่สิบหก คือการที่ค่ายรถไม่ต้องรอแบตเตอรี่ส่งมาจากจีนอย่างเดียวอีกต่อไป เพราะฐานการผลิตเซลล์ใน อี อี ซี เริ่มเดินเครื่องเต็มสูบ อมิตาเทคโนโลยี โรงงานที่ฉะเชิงเทราตอนนี้เป็นพี่ใหญ่ในภูมิภาค ผลิตแบตเตอรี่ชนิดพัสเซล ขนาดกิกะวัตต์ต่อชั่วโมง และกำลังขยายเฟสเพื่อรองรับรถบัส เรือรถ และรถบรรทุกไฟฟ้าขนาดใหญ่ Envigotion เป็นการร่วมลงทุนที่น่าจับตามองที่สุดในระยอง โดยเริ่มผลิตเซลล์แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต เพื่อป้อนให้โรงงานประกอบรถ อี วี ในไทยโดยตรง ช่วยลดต้นทุนการผลิตรถทั้งคันได้มหาศาล เอส วี โอ แอล ที ในปี สองพันยี่สิบหก นี้ เอส วี โอ แอล ที เริ่มขยับมาผลิต Semi Solid State Battery ซึ่งเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่ปลอดภัยกว่า และจุไฟได้มากกว่าเดิม โดยเน้นป้อนตลาดรถยนต์ไฮบริดและ อี วี ในกลุ่มอาเซียน ซี เอ ที แอล and Hyundai ซี เอ ที แอล เบอร์หนึ่งของโลก ได้เข้ามาจับมือกับกลุ่ม Navo Plus ในเครือปตท.เพื่อถ่ายทอดเทคโนโลยี Cell to Pack ส่วน Hyundai ก็ได้รับอนุมัติ บี โอ ไอ และเริ่มเดินสายผลิตรถพร้อมแบตเตอรี่ในไทยในปี สองพันยี่สิบหก นี้เช่นกัน นิคมอุตสาหกรรมสีเขียวและมาตรการ ซี บี เอ เอ็ม เมื่อยุโรปเริ่มใช้มาตรการ ซี บี เอ เอ็ม อย่างเต็มรูปแบบตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบหก ที่ผ่านมา ทำให้โรงงานใน อี อี ซี ต้องเขียวเท่านั้นถึงจะอยู่รอด กลไก Direct พี พี เอ and ยู จี ที ขณะนี้มีการผลักดันให้โรงงานใน อี อี ซี สามารถซื้อไฟฟ้าสะอาดจากผู้ผลิตได้โดยตรง หรือซื้อไฟฟ้าผ่านระบบ Utility Green Tariff ของการไฟฟ้า เพื่อยืนยันว่าสินค้าที่ผลิตใช้พลังงานสะอาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมาร์ทกริดในนิคม นิคมอุตสาหกรรมอย่างมาบตาพุดและอมตะซิตี้ มีการติดตั้งระบบกักเก็บพลังงานด้วยแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ เพื่อบริหารจัดการไฟฟ้าจากโซลาร์รูฟท็อปให้เสถียรและใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อี ซี โอ Industrial Town การนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ยกระดับนิคมใน อี อี ซี ให้เป็นระดับ World Class อี ซี โอ โดยมีการจัดการขยะแบบ Zero Waste และใช้ระบบหมุนเวียนน้ำอัจฉริยะ เพื่อลดคาร์บอนฟุตปรินท์ของผลิตภัณฑ์ก่อนส่งออกไปตลาดโลก
สิบปีต่อจากนี้ คนไทยต้องมีงานมารอ ตั้งแต่ยังเรียนไม่จบ ต้องมีเมืองที่น่าอยู่ ต้องมีความสุขมากกว่าที่เคย อี อี ซี หรือเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกได้เริ่มต้นให้แล้ว ทั้งการวางโครงสร้างการศึกษาเพื่อรองรับงานของโลกอนาคต การวางผังเมืองแบบใหม่ สานต่อเป็น Smart City และอีกมากมาย ทั้งหมดก็เพื่อความสุขของคนไทยที่ยั่งยืน กล้าก้าวไกลไปด้วยกัน อี อี ซี เชื่อมโลกให้ไทยแลนด์
เกือบมีแล้ว ฉันขอเวลาไม่นาน ฉันคงไม่ให้เธอเป็นสายบัว เกือบดีแล้ว ฉันรับประกันได้เลยว่าชัวร์ อรวรรณเธอจะรอได้ไหม ถ้าฉันไม่มีตังขอเธอ เฮ้เฮ้ อรวรรณเธอจะว่าไงเธอ ฉันมีแต่ใจแต่ไม่มีเงิน อรวรรณเธอจะรอได้ไหม ถ้าฉันต้องทำงานหาเงิน เฮ้เฮ้ อรวรรณเธออย่าเพิ่งทำเมิน รับรองว่าคงไม่เกินจะรอ ก็จะมุ่งจะมั่นกับงาน จะได้คู่ได้มั่นกับเธอ เกือบมีแล้ว ฉันขอเวลาไม่นาน ฉันขอเวลาฉันซ่อนตัว เกือบดีแล้ว ฉันรับประกันได้เลยว่าชัวร์ เกือบมีแล้ว ฉันขอเวลาไม่นาน ฉันคงไม่ให้เธอเป็นสายบัว เกือบดีแล้ว รักแล้วก็คงต้องรอใช่ไหม อรวรรณเธออย่าใจโลเล ถึงแม้จะมีใครขอเธอ อรวรรณเธอต้องเชื่อใจเธอ รับรองว่าไม่ให้เธอรอนาน ก็จะมุ่งจะมั่นกับงาน จะได้คู่ได้มั่นกับเธอ เกือบมีแล้ว ฉันขอเวลาไม่นาน ฉันขอเวลาให้ฉันซ่อนตัว เกือบดีแล้ว ฉันรับประกันได้เลยว่าชัวร์ เกือบมีแล้ว ฉันขอเวลาไม่นานฉันคงไม่ให้เธอเป็นสายบัวเกือบดีแล้วรักแล้วก็คงต้องรอได้ไหม เกือบมีแล้วฉันขอเวลาไม่นานฉันขอเวลาฉันซ่อนตัวเกือบดีแล้วฉันรับประกันได้เลยว่าชัวร์ เกือบมีแล้วฉันขอเวลาไม่นานฉันคงไม่ให้เธอเป็นสายบัวเกือบดีแล้วรักแล้วก็คงต้องรอรักก็คงต้องรอฉันรักอรวรรณคนเดียว
ความคืบหน้าของโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน ดอนเมืองสุวรรณภูมิอู่ตะเภาในช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ถือเป็นช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อที่สำคัญมาก หลังจากที่มหากาพย์การแก้สัญญาและการส่งมอบพื้นที่ลากยาวมาหลายปี ล่าสุดมีการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ในส่วนของเมืองการบินอู่ตะเภา โดยกลุ่ม ยู ที เอ ได้ตกลงแยกเงื่อนไขความสำเร็จของสนามบินออกจากความล่าช้าของรถไฟความเร็วสูง เพื่อให้โครงการสนามบินเดินหน้าต่อได้เอง คาดว่าจะมีการออกหนังสือ เอ็น ที พี อย่างเป็นทางการในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ซึ่งจะเป็นจุดเริ่มต้นการนับถอยหลังอายุสัมปทาน ห้าสิบ ปี และเริ่มงานก่อสร้างโครงสร้างพื้นฐานสำคัญในสนามบินทันที และเพื่อให้สอดรับกับการเปิดใช้ทางวิ่งที่สองและอาคารผู้โดยสารใหม่ การก่อสร้างโครงสร้างส่วนที่เชื่อมต่อใต้ดินเข้าสู่ตัวอาคารผู้โดยสารเริ่มมีความชัดเจนขึ้น เพื่อให้งานโครงสร้างพื้นฐานของรถไฟและสนามบินเสร็จสิ้นในเวลาใกล้เคียงกัน แผนปัจจุบันเน้นการพัฒนา Airport City และศูนย์ซ่อมบำรุง โดยมุ่งหวังให้สนามบินเริ่มเปิดให้บริการได้ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง แม้จะมีการส่งมอบพื้นที่ช่วงสุวรรณภูมิอู่ตะเภาไปเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว แต่การก่อสร้างหลักยังคงติดขัดเรื่องการแก้ไขสัญญา พี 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 ปัญหาล่าช้าการยุบสภาในช่วงปี สองพันห้ ห้าร้อยหกสิบแปด ทำให้การอนุมัติการแก้ไขสัญญาโดยคณะรัฐมนตรีต้องชะงักลง เนื่องจากเป็นรัฐบาลรักษาการที่ไม่สามารถผูกพันงบประมาณในระยะยาวได้ โดยกลุ่ม ซี พี ยังคงยืนยันความพร้อมในการดำเนินโครงการต่อ แต่ต้องรอความชัดเจนจากรัฐบาลชุดใหม่ในการลงนามแก้ไขสัญญาเพื่อเริ่มงานโยธาอย่างเต็มรูปแบบในทุกช่วง
ปัจจัยสำคัญที่ผลักดันให้ประเทศไทย ยกระดับประเทศ เพื่อสร้างฐานความเจริญของประเทศ ก้าวสู่ยุคไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
เพราะวันนี้เรามีโครงการเศรษฐกิจพิเศษภาคตะวันออก หรือ อี อี ซี ที่ได้มีการขับเคลื่อนการลงทุนขนาดใหญ่ ทั้งโครงสร้างพื้นฐานและระบบสาธารณูปโภค เพิ่มศักยภาพรองรับการลงทุน การพัฒนากิจกรรมทางเศรษฐกิจ และการอำนวยความสะดวกต่างๆในพื้นที่ รวมทั้งการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ และการจัดระบบการสะสมเทคโนโลยี และยกระดับการพัฒนาประเทศไปสู่ยุค ไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์
ที่จะสร้างอนาคตของประเทศไทย และเชื่อมโยงไปสู่การพัฒนาพื้นที่ อี อี ซี อย่างเป็นรูปธรรมและยั่งยืนในทุกมิติ
ฉันคิดว่าฝันกลางวันทันทีที่เห็นเธอ ฉันนึกว่าเจอนางฟ้า ไม่รู้ว่าเป็นอะไรไม่อาจหลบสายตา มองแต่เธอไม่หยุดเพ้อสุดๆเกือบลืมหายใจ นี่เธอดูดีไปหรือเปล่า หรือเดินออกมาจากฝันของใครอย่างเธอแค่มองไม่ได้หรอกให้มองอย่างเดียวไม่ได้หรอกเพราะคนโดนใจอย่างเธอเธอไม่คุยกับเธอฉันเสียดายของปล่อยเธอผ่านไปไม่ได้หรอกไม่รู้จักเธอไม่ได้หรอกแม้เราเพิ่งเคยพบกันแต่เธอได้ใจฉันไปครอบครอง ฉันรู้ฉันธรรมดาเธอคงไม่สนใจ ฉันรู้ว่าเกินจะคว้า แม้คิดจะห้ามตัวเองแต่เมื่อเธอ หันมา ดังถูกเธอสะกดยิ้มสะกัดไม่อาจห้ามใจ นี่เธอดูดีไปหรือเปล่า หรือเดินออกมาจากฝันของใครอย่างเธอแค่มองไม่ได้หรอกให้มองอย่างเดียวไม่ได้หรอกเพราะคนโดนใจอย่างเธอเธอไม่คุยกับเธอฉันเสียดายของปล่อยเธอผ่านไปไม่ได้หรอกไม่รู้จักเธอไม่ได้หรอกแม้เราเพิ่งเคยพบกันแต่เธอได้ใจฉันไปครอบครอง ยิ่งมองเท่าไรใจยิ่งสั่น ยิ้มเธอมันทำให้ฉัน ละลายอย่างเธอแค่มองไม่ได้หรอกให้มองอย่างเดียวไม่ได้หรอกเพราะคนโดนใจอย่างเธอถ้าไม่คุยกับเธอฉันเสียดายของปล่อยเธอผ่านไปไม่ได้หรอกไม่รู้จักเธอไม่ได้หรอกแม้เราเพิ่งเคยพบกันแต่เธอถูกใจฉันอย่างเธอแค่มองไม่ได้หรอกให้มองอย่างเดียวไม่ได้หรอกพบคนโดนใจอย่างเธอถ้าไม่คุยกับเธอฉันเสียดายของปล่อยเธอผ่านไปไม่ได้หรอกไม่รู้จักเธอไม่ได้หรอกแม้เราเพิ่งเคยพบกันแต่เธอได้ใจฉันไปครอบครอง
You are listening E E C Insight.
ในพื้นที่ อี อี ซี ตอนนี้ไม่ได้มีแค่เรื่องรถไฟหรือนิคมอุตสาหกรรม แต่อุตสาหกรรมการแพทย์และสุขภาพกำลังเป็นหัวใจสำคัญที่รัฐบาลเร่งผลักดันเพื่อให้ไทยเป็น Medical Hub ของภูมิภาค โดยมีความคืบหน้าที่น่าสนใจหลายโครงการ เมื่อปลายเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มีการลงนาม เอ็ม โอ ยู ครั้งสำคัญ ระหว่างสกพอ.และโรงพยาบาลชลบุรี เพื่อยกระดับพื้นที่โรงพยาบาลให้เป็นเขตส่งเสริมเศรษฐกิจพิเศษด้านผลิตภัณฑ์ยา เพื่อการบำบัดขั้นสูง ซึ่งเน้นการวิจัยและการผลิตยาที่ใช้เทคโนโลยีชีวภาพขั้นสูงเช่น การบำบัดด้วยเซลล์ หรือยีนบำบัด เพื่อรักษาโรคร้ายแรงอย่างมะเร็ง หรือโรคทางเลือด ซึ่งจะมีการดึงดูดผู้เชี่ยวชาญ และนักลงทุนจากทั่วโลก เข้ามาตั้งฐานในพื้นที่ ช่วยให้คนไทยเข้าถึงการรักษาด้วยนวัตกรรมใหม่ได้ง่ายขึ้น โครงการศูนย์นวัตกรรมการแพทย์ครบวงจรธรรมศาสตร์พัทยา บนพื้นที่กว่า ห้าร้อยแปดสิบห้า ไร่ กำลังเดินหน้าสู่การเป็น Medical Valley ของไทย Digital Hospital มีการวางระบบโรงพยาบาลอัจฉริยะที่ใช้ ห้าจี และ เอ ไอ เข้ามาช่วยในการวินิจฉัยและส่งต่อข้อมูล นอกจากนี้ยังเริ่มเห็นโครงการที่พักอาศัยสำหรับผู้สูงอายุ และศูนย์ดูแลเชิงป้องกัน เพื่อรองรับกลุ่ม Medical Tourist และผู้มีรายได้สูงที่ต้องการมาพักผ่อนและดูแลสุขภาพระยะยาวอีกด้วย โดยสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติได้ร่วมกับกลุ่มนิคมอุตสาหกรรมใน อี อี ซี ยกระดับความปลอดภัย ติดตั้งเครื่อง เอ อี ดี ตั้งเป้าให้ครอบคลุมทุกสถานประกอบการในพื้นที่ สร้างเครือข่ายคนทำงานและชาวบ้านที่สามารถกู้ชีพเบื้องต้นได้ทันที เพื่อรองรับประชากรแฝงและแรงงานที่เพิ่มขึ้นนับล้านคนในอนาคต และจากการตรวจสอบทิศทางนโยบายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รัฐบาลพยายามลดความเหลื่อมล้ำในการเข้าถึงบริการสุขภาพในเขตเมืองอุตสาหกรรม จึงมีการนำระบบ เทเลเมดิซิน มาใช้มากขึ้นเพื่อลดความแออัดในโรงพยาบาลรัฐขนาดใหญ่ อย่างโรงพยาบาลระยอง หรือโรงพยาบาลพุทธโสธร และเข้มงวดเรื่องกฎหมาย มลพิษข้ามพรมแดน และฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า มากขึ้น เพื่อลดภาระด้านสาธารณสุขในระยะยาว ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับพี่น้องประชาชนทุกคน ที่จะได้เข้าถึงบริการทางการแพทย์ และสุขภาพที่ทันสมัย ยกระดับคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น วันนี้เวลาของรายการหมดลงแล้ว แล้วพบกับรายการ อี อี ซี Insight ทุกวันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัสบดี และวันศุกร์ ออกอากาศพร้อมกัน ห้า สวท ในภาคตะวันออก สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
วันที่เรานั้นเคยเอ่ยคำร่ำลาเป็นคำสัญญาย้ำเตือนความ ทรงจำว่าความเป็นจริงแม้ทุกสิ่งเวียนหมุนไปข้างในหัวใจเหลือเพียงรักนิรันดร์ ก็เพราะเวลาไม่อาจจะคืนย้อนมาแค่ปล่อยให้ลมพัดพาไปฉากสุดท้ายในวันไหนที่ใจของเธออ่อนแรงล้าจนเจ้าขาฉันวานข้อความฝากบอกเธอ ก่อนหลับฝันให้มองพระจันทร์ดูดึงความสัมพันธ์ที่ส่องกระทบเธอ I say goodbye. หากในบางคราวแสงมาบดบังสายตาทำคำสัญญาเหลือเพียงความมืดดำแต่ในราตรีนี้จะกลับมาเหมือนเดิมแววตาของเธอเติมให้รักงดงาม ร้องบรรเลงเสียงเพลงเทาๆท่ามกลางหมู่ดาวร้ายเรื่องราวนับพันวันเดือนปีจะคอยมองดู จันทร์กระจ่างจะคอยเคียงคู่ ส่องลงมาเพื่อคอยเฝ้าดูให้รักกลายเป็นศรัทธาในวันไหนที่ใจของเธออ่อนแรงล้า จันเจ้าขาฉันวานข้อความฝากบอกเธอ ก่อนหลับฝันให้มองพระจันทร์ดูดึงความสัมพันธ์ที่ส่องกระทบเธอ I say goodbye.
เหมือนฉันสร้างวิมานในอากาศตลอดมา ทั้งทั้งที่รู้ตัวเองไม่เป็นที่ต้องการ มันเป็นเพียงความฝัน ลมลมแรงแรงเท่านั้น รู้ดีว่ามัน ไม่มีทางเป็น จริง โลกทั้งโลกของเธอมันช่างสดใสและสวยงาม เพราะแสงตะวันกำลังขึ้นทางทิศของเธอ ตรงกันข้ามกับฉัน ตะวันกำลังตกดินเมื่อรู้ว่าเธอ จะมีข่าวดี เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจ ดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตาย เมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง ทั้งที่รู้ว่าเธอเป็นแค่เพื่อนเท่านั้น จะคิดที่เยอะที่แยนทำไมก็รู้ดี เส้นที่เธอคิดไว้ ให้เป็นได้แค่เท่านี้ก็ลืมทุกที ว่าเธอมีเจ้าของเธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มันห้ามใจไม่ได้สักที ทั้งหัวใจของฉันมันรักเธอ รักเธอ เธอรู้ไหมฉันจะตาย เมื่อมองเห็นเธอกับเขาที่ไร เหมือนผู้ชายคนนี้กำลังหมดแรง เธอเป็นของเขา ก็รู้ก็เข้าใจดี แต่มัน